ถ้าคุณเป็นคนรักผม อยากมีผมสวย ต้องรู้จักแบรนด์นี้แล้วนะ โอลาเพกผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมจากอเมริกา ที่ซาลอนชั้นนำเลือกใช้ โอลาเพกเบอร์0เป็นทรีทเมนต์สร้างพันธะบำรุงลึกถึงแกนผม เพียงแค่ฉีดใส่ผมที่แห้งพอหมาด แล้วหมักทิ้งไว้ 10 นาทีโดยไม่ต้องล้างออก จากนั้นใช้โอลาเพกเบอร์ 3 เป็นทรีทเมนต์สูตรเข้มข้น ซ่อมแซมและปกป้อง บำรุงให้ลึกสุดๆ ถึงแกนในเส้นผม เพียงแค่ชโลมลงบนผมให้ทั่ว แล้วหมักทิ้งไว้ 10-90 นาที จากนั้นล้างทำความสะอาดด้วยโอลาเพกเบอร์ 4 แชมพูทำความสะอาดเส้นผมอย่างอ่อนโยน ผสานมอยเจอไรเซอร์เข้มข้น ตามด้วยโอลาเพกเบอร์ 5 ครีมนวดผมที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น และซ่อมแซมเส้นผมให้กลับมานุ่มลื่น แข็งแรง สุขภาพดี พร้อมป้องกันผมชี้ฟู เพื่อผมสวยอย่างเป็นธรรมชาติ